เข้าเขตสวีเดนแล้วเด้อพี่น้อง จวนจะถึงที่ซื้อของแล้ว ขับรถเกือบชั่วโมงนะเนี่ย
Gulsvart og
ป้ายสัญลักษณ์สีก็จะไม่เหมือนกันนะ ต่างกันนิดหน่อย ต่างกันนิดหน่อยกับนอร์เวย์ ป้ายสัญลักษณ์ของไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ของกรมทางหลวงเนี่ย ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกันนะคะ มีต่างกันนิดๆ <laughs> อะเดเอียเซกอโซ แต่ถนนเส้นนี้ก็ยังเป็นถนน E เซ็กนะคะ หรือว่าเอียเซ็กภาษานอต อย่าถามหาหิมะนะ ตอนนี้หมดไปแล้วละลายหมดแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ ก็ สภาพอากาศก็จะแบบ ช่วงช่วงปลายเขาเรียกอะไร ปลายฤดูใบไม้ร่วง จะเข้าฤดูหนาวเนี่ย ก็จะเปลี่ยนแปลงประมาณนี้แหละ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหิมะมา แต่อุณหภูมิก็อยู่ที่ สององศา ตอนนี้นะ วันนี้สอง บางสายๆน่าจะเป็นสามองศา เพราะว่ามีสองมีสามขึ้นลงอยู่ตลอด